คืออีกสามเดือนเกณฑ์ทหารครับ ตื่นเต้นมากพี่ จริงเหรอ เฮ้ย ได้ได้ไปอยู่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ทบหรือทรหรือทอ กี่ปีอ่ะ อันอันอันนี้ใช้วุฒิอะไรอ่ะ โดนกี่ปีสองหรือหนึ่งหรือยังไง เฮ้ยสู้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 ยังรอเกณฑ์ครับ รอไปจับ โอเค อืม ตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้คุณนะ ผมผมยอมรับว่าผมตื่นเต้นมากทั้งทั้งที่ผมอ่ะน้ำหนักร้อยสามสิบห้าถ้าที่คุยหลายๆคนอ่ะเขาก็บอกว่ามึงรอดแน่นอนไอ้เหี้ยขนาดหลายๆคนแม่งร้อยยี่สิบแม่งยังรอดเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบ แต่คือเราไม่รู้ไงถูกไหมคือไอ้คนที่พูดว่าเรารอดอ่ะ มึงก็ไม่ใช่ทหาร และมึงก็ไม่ได้แบบ มันไม่ใช่วันชี้ขาดอ่ะ คือวันนั้นต่อให้มึงพูดว่ากูไม่กูไม่ใช่ทหาร กูไม่รอดกูรอดกูรอดอ่ะ กูก็ยังไม่ได้ใบอยู่ดีอ่ะ มึงเข้าใจไหมใบสุทธิอ่ะใบใบจบอ่ะเออใบแดงเอ้ยใบดำสู้ๆใจเย็นๆ อันนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งฝากไว้ให้คิด สมัยผมเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยไปกันเยอะมาก เพื่อนวัยรุ่นแบบ ตั้งแต่แบบเรียนมต้นมาด้วยกันอ่ะหลายๆคนเป็นเด็กรุ่นน้องก็คือเกิดปีสามสองอะไรเงี้ย แล้วเหมือนผมอ่ะ ปีที่ผมไปเกณฑ์อ่ะ คนน้อยมาก แต่ปีสามสองเนี่ยคนเยอะ แล้วซึ่งเพื่อนผมเนี่ยไปกันหลายคนผมก็อ่ะกูไปดูแล้วกัน มันมีเพื่อนผมคนหนึ่ง มีตัวละครหลายคนฟังดีๆนะ หนึ่งคนชื่อ อันนี้ขอชื่อพูดชื่อจริงเลยนะครับ คนหนึ่งชื่อไอ้พุทธ คนเนี้ย เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเลย อยู่ห้องเดียวกัน นั่งโต๊ะติดกัน อยู่แก๊งเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก คนที่สองคือไอ้โจ้ ไอ้โจ้เนี่ยคือรุ่นน้อง เวลาเรียนเนี่ยก็คือมันจะอยู่ ผมอยู่มสาม ไอ้เนี่ยก็จะอยู่มสอง มีหลายๆคนไปครับ แต่ว่ามันประเด็นอ่ะมันอยู่สองคนนี้ ทีนี้พอไปถึงตอนจับเว้ย ทุกคนก็เลยใต้แบบว่ามันจะมีกองเชียร์ตีกองอ่ะ ตึงเหมือนเหมือนเหมือนกีฬาสีเลย แล้วมันก็จะมีคนเป็นห้องประชุมใช่ป่ะ คนก็ล้อมรอบเว้ย คนล้อมล้อมรอบเลยนะ เดี๋ยวกูวาดรูปแป๊บหนึ่ง ประตูเนี่ยอยู่ตรงนี้ ส่วนไอ้พวกกองเชียร์เนี่ยแม่งอยู่อออกันอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วก็ตรงนี้มันจะมีประตูอีก ไอ้เหี้ยนี่ก็ประตูอีก ตรงเหี้ยเนี่ยแม่งจะเป็นเวทีเว้ย ส่วนไอ้พวกคุณคุณลูกพี่ทหารเนี่ยเขาก็จะยืนแถวตรงกันแถวนี้ แล้วก็มีตรงมีโต๊ะมีอะไรเงี้ย ซึ่งคนจับอาจจะอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้พวกคนคนเชียร์จะอยู่ตรงนี้นี่นี่ ส่วนคนที่จับใบเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลาง อ่ะ ซึ่งก็จะนั่งนั่งเรียงแถวกันเป็นแบบตอนเดียวอย่างเงี้ยครับ นั่งนั่งเรียงกันไป ทีเนี้ยเวลาเรียกเขาก็แบบแบ่งเป็นหมู่ครับ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม ทีเนี้ยไอ้เหี้ยพุทธอ่ะแม่งอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้เหี้ยโจ้อ่ะมันอยู่หมู่หนึ่ง ซึ่งไอ้โจ้อ่ะต้องไปก่อน ไอ้โจ้คือลุกขึ้นมายืนจับเว้ย แล้วแบบไอ้พวกกองเชียร์ที่แบบเป็นเป็นกองเนี่ยก็จะอยู่แบบตามมุมเว้ย แล้วก็จะ ใบแดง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 อยู่ไงเว้ย แล้วซึ่งทั้งทั้งหอแม่งก็จะชูเหมือนกันใบแดงใบแดงเพราะว่าใบแดงมันมีโควต้าเว้ยคือทุกคนจะคิดว่าเหมือนกับเขาจะกำหนดว่าสมมติว่ารอบเนี้ยต้องการร้อยคนใช่ไหมเขาจะกำหนดเลยว่าทั้งเขตอ่ะมีห้าร้อยต้องการร้อยคนก็จะมีใบแดงเนี่ยร้อยหนึ่งใบดำห้าใบดำสี่ร้อยหมายความว่าถ้าเกิดว่าใบแดงอ่ะออกหมดสมมุตินะ สมมุติว่าเออเปลี่ยนสีก่อนอันดูอันดู อ่า สมมุติว่า ไอ ไอแค่ครึ่งหนึ่งตรงเนี้ยแม่งสึกได้ใบแดงติดต่อกันแบบฟุกเลยแม่งติดต่อกันหมดเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้เหี้ยแถวแถวด้านหลังตรงเนี้ย คือมึงสบายใจได้แล้วว่ามึงจับยังไงก็เจอแต่ดำเพราะฉะนั้นอ่ะคนทุกคนมันก็จะเชียร์กันว่าใบแดงคือทำให้ใบแดงออกให้เยอะที่สุดอ่ะเออไอ้พุทธเว้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวกูย้อนกลับไปก่อน ไอ้ไอ้เหี้ยพุทธเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยโจ้ลุกขึ้นมาจากตรงนี้ระหว่างที่เขากันแบบใบแดงลั่นฮอเลยเว้ยไอ้เหี้ยพุทธแบบแดงโป้งนี่ไอ้สัตว์เพื่อนกูจับมาเว้ยไอ้โจ้ทอบอหนึ่ง พอพอไอ้โจ้เสร็จปุ๊บคือ คือพอไอ้โจ้โจ้ได้ใบเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันก็ต้องเดินมาที่โต๊ะตรงนี้เพื่อที่จะทำเอกสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บก็ผ่านผ่านไปเลย ไอ้เหี้ยพุทธไอ้เหี้ยพุทธไอ้เหี้ยโจ้ก็กลายมาเป็นคนเชียร์แล้วถึงจังหวะไอ้เหี้ยพุทธมาจับเว้ยทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยนี่ก็แดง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 เว้ยซึ่งทุกคนพวกเราทุกคนก็แบบดำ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 คือเราไม่ด่ากันแล้วอ่ะเออไอ้เหี้ยพุทธได้ทบสอง <laughs> คือไอ้โจ้ผัดหนึ่งไอ้พุทธผัดสองในระหว่างนั้นน่ะมันมีแบบก่อนผมจะไม่ได้ว่าก่อนไอ้พุทธหรือหลังไอ้พุทธอ่ะมันมีหลวงหลวงพี่อ่ะมา มาเต็มยศอ่ะคือคือสบายเรียบเขาเรียกว่าอะไรนะสบงสบงเรียบมาเลยแล้วแบบว่ามาพร้อมย่ามมาแบบจริงจังอ่ะไอ้เหี้ยคือคือแบบบวชจริงจังอ่ะแล้วคือพอตอนจับอ่ะแกแบบแกปาดเหงื่อเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแกก็จับ จับเสร็จปุ๊บทหารประกาศ ทออหนึ่งแกล่วงแบบล่วงแบบพรุบลงไปเลยอ่ะแล้วคือแบบคือในระหว่างระหว่างที่มาจับเนี่ยนะครับคือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาจับเนี่ยเขาจะมีทหารอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ และ จะมีอีกคนหนึ่งที่เขาจะเดินไปเดินมาแล้วในไอ้ไอ้คนเนี้ยจะถือไห จะต้องมีไหด้วย แล้วคือส่วนเราอะครับเราจะยืนอยู่ตรงกลางครับยืนอยู่ตรงนี้ซึ่งเราจะหันหน้าออกเข้าไป เขาเรียกว่าส่วนผู้ชมเนี่ยผู้ชมอยู่ตรงไหนผู้ชมจะอยู่ตรงนี้ฮะคนที่นั่งรอจับหลังหลังจากหลังจากไอ้เหี้ยเนี่ย ก็คือจะนั่งเรียงแถวไปเรื่อยก็คือจะหันหน้าออกตรงนี้ด้านหลังไอ้เหี้ยเนี่ยก็จะเป็นเวทีเป็นเป็นโต๊ะเป็นเวทีอะไรเงี้ยครับคือไอ้สองคนเนี้ยเขาจะรอช้อนอยู่แล้วเว้ยคือมันเหมือนเป็นหน้าที่ของเขาเลย สองคนเนี้ยจะต้องอยู่ ถ้าคุณลองเปิดคลิปเนี่ยเนี่ยมึงจะเห็นไหมว่ามันจะมีคนนึงถืออย่างน้อยๆอ่ะจะต้องมีคนหนึ่งคนถือไห ส่วนอีกคนนึงอ่ะจะต้องรอช้อนเว้ยคือเผื่อมึงซุด แม่งเตรียมซุดแล้วอะคือรอรอช้อนแล้วอะสองสามคนมึงเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยมึงเห็นป่ะสองสามคนนี่คือเขารอช้อนแล้วคือคือคนข้างหลังนี่คือคือคือกอดแล้วอะคือรอรอมึงทิ้งตัวแล้วอะส่วนอีกคนนึงคือรอประคองอะ คือตำแหน่งเนี้ยขาดไม่ได้เลยเว้ยทุกการเกณฑ์ทหารมึงขาดตำแหน่งนี้ไม่ได้ ดู
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยมึงดูดิแล้วเนี่ยดูดูร่วงแบบ ร่วงไปเลยอะ ถึงก็เป็นลมเป็นแรงไปเลย ข้อดีของของของการเกณฑ์ทหารอีกอย่างแล้วที่กูเห็นนะจะเห็นทุกคนจะเห็นว่าจะมีพี่อสหรือว่าพี่พยาบาลเนี่ยนะครับเขาเข้าไปเนี่ยคนพวกเนี้ยครับจะเป็นเหมือนอสหรือพี่พยาบาลที่แบบส่วนใหญ่แล้วกูไม่รู้ยังไงแต่เขาส่วนใหญ่แล้วตอนที่กูไปอ่ะเขาคัดมาแบบสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยเว้ยไม่มีแก่ๆเลยเดี๋ยวที่ผมบอกครับตำแหน่งนั้นมันขาดไม่ได้สำหรับเกณฑ์ทหาร <laughs> ผมผมกลัวช็อกตาย <laughs> คนที่ดูเขาได้ใบดำแล้วมาดูเราหน้ามัน นั่นแหละครับคนได้ใบดำอ่ะมันได้เฮเว้ยเพราะแบบ มึงมึงรอดแล้วชีวิตเนี้ย